คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ ทั้งปวง ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณเผอิญ กลิ่นลำดวนมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเผอิญกลิ่นลำดวน จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ <coughs> แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นะแล้วในที่สุดเหลือองค์สุดท้ายเพิ่งบวชใหม่คืออชิตภิกษุ เพิ่งบวชใหม่ยังไม่ได้อะไรเขาเลยอ้าวรับ นางจึงน้ำตานองหน้าว่าวาสนาเรา ได้แค่ประเคนจีวรที่ทำด้วยมืออย่างหยาดเหงื่อต่างน้ำเนี่ยวาสนาเราได้แค่พระบวชใหม่ แค่นี้หรือนางจึงน้ำตาไหล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้พระนางเนี่ย ได้รู้ว่าอานิสงส์ของการที่ถวายภิกษุใหม่องค์เนี้ย มีมาก นะฮะ พุทธองค์จึงได้โยนบาตรไปในอากาศ โยนไปเนี้ยบาตรมันหายไปเลย และประกาศให้ภิกษุทุกรูปไปนำบาตรมา พระภิกษุรูปหายไปแล้วกลับมาไม่ได้บาตร กลับมาไม่ได้บาตร ทำไมไม่ได้บาตรครับ เพราะพระอรหันต์เหล่านั้นทราบพุทธประสงค์ว่าต้องการอะไร ต้องการอะไร จนกระทั่งองค์สุดท้าย ไม่มีฤทธิ์จะเหาะหายตัวไปเอาบาตรมาได้ ก็ยืนขึ้นแบมือพระหัตถ์ ถ้าเบื้องหน้าของเราได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้บาตรนั้นมาปรากฏที่มือของเราบาตรมาปรากฏที่มือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้พยากรณ์ว่าอชิตภิกษุ คือ ศรีอาริยเมตไตร จึงจะมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพุทธกัปหน้า นี่ครับ นั้นตอนนี้ เป็นเทพบุตรชั้นดุสิตชื่อสันดุสิตเทวราช แล้วเราจะมาพยากรณ์พูดกันว่า หมดยุคแล้วพระอานตอนนี้พระอานลงมาแล้ว อานไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฉะนั้นให้เราได้เข้าใจไว้ว่า ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นต้องผ่านการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ จนกว่าจะบารมีแก่กล้า นะบารมีแก่กล้าได้รับพยากรณ์แล้ว ยังต้องมาเกิดเป็นเตมีเป็นสุวรรณสามเป็น เลื่อยมาถึงเป็นพระเวสสันดร ฉะนั้นให้เราได้เข้าใจนะครับว่าศรีอริยเมตไตรเทพบุตรจะต้องกลับมาเกิดเป็นพระเวสสันดร เราจึงนิยมฟังเทศมหาชาติเพื่อที่จะได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไป ในฐานะเป็นสหชาติกับพระเวสสันดร มีพระเทศแจ้งให้ทราบไหมครับ ส่วนมาก มหาชาติก็ไม่เป็นมหาชาติเพราะมันเป็นกันใครกันมัน เป็นเจ้าภาพไปคนละกันละกัน ส่งคาถาพันก็ไปคนละคาถา คาถาละ1,000 บาท100 บาทก็ว่าไปขายได้หมดกันเทศก็ขายได้คาถาพันก็ขายได้ และเราก็ไม่ได้ฟังอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการฟังเทศมหาชาติจะได้ผลอย่างที่พระมาลัยเถระเจ้าไปพบพระศรีอริยเมตไตรนั้นต้องหมายถึงฟังวันเดียวจบครบ13กัน และฟังต่อเนื่องกัน ทั้ง13กัน นะ และก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ จะต้องมีศรัทธาตั้งมั่น ฉะนั้นก็สาเหตุที่ มหาบัณฑิตหรือบัณฑิตที่ได้ทำกันต่อเนื่องมาเนี่ยก็เพราะว่าอานิสงส์จากการฟังเทศมหาชาติ มีอยู่ เพื่อที่จะได้เป็นสาชาติเกิดร่วมกับพระเวสสันดร พอหมดยุคพระเวสสันดรแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ตามกรรมของตนพอพระเวสสันดรไปพักอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซะ570 ล้านปี570 ล้านปี สันดุสิตหรือศรีอริยเมตไตรก็จะมาอุบัติ570 ล้านปีนี้ก็เป็นช่วงที่แผ่นดินสูงขึ้น1 โยชน์16 กิโลเมตร เขาหิมาลัยสูงเท่าไหร่ครับเสาเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลก 8,000 เมตร นั้นแผ่นดินจะต้องสูงเลยยอดเขาเอเวอเรสต์ไปอีก 8,000 เมตร ก็ครบ1 โยชน์พอดี เพราะโยชน์หนึ่งก็คือ 1,600 เมตร หรือ16 กิโลนะฮะ16 กิโล เอาเป็นว่า นะต่อไปนี้ อีก หลายพันปี ไม่ใช่พันปีละนะ 5,575 ล้านปี575 ล้านปี ศรีอาริยเมตไตรจึงจะมาตรัส นะ อายุของมนุษย์จะลดน้อยถอยลงไปเหลือ10 ปี10 ปีนี่ก็ประมาณ400,000ประมาณ400,000 กว่า480,000 ปีประมาณนี้นะฮะ ก็จะถึง หมดกลียุคก็คือเมื่อหมดกลียุคก็จะมีสัตว์ทันตรกัปเกิดขึ้นอายุมนุษย์จะเหลือ10 ปีเป็นอายุไข จากนั้นมนุษย์ก็ฆ่ากันตายด้วยเห็นกันแล้วเหมือนภักษาหาร ฆ่ากันกินกันก็ตายใครเป็นผู้มีปัญญาฉลาดหนีไปอยู่ในถ้ำเพียงคนเดียวในหุบเขาในดงในป่าเพียงผู้เดียวก็รอดตายและมนุษย์จะเหลือน้อยมาก จากนั้นมนุษย์ พ้น7 วันมนุษย์ก็จะออกจากป่าจากถ้ำมาพบกันก็ จะไม่มีโทสะมีแต่เมตตามีแต่ความปรารถนาดีต่อกัน มีบุตรร่วมกันก็จะมีอายุสูงขึ้นเท่าตัว อายุ10 ปีแต่งงานลูกมาก็มีอายุ20 ปี อายุ20 ปีแต่งงานต่อมาก็ลูกก็มีอายุ80 ปีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงอสงไขยปี อายุมนุษย์จะถึงอสงไขยปีแล้วประมาทไม่เคยเห็นมีใครตายก็ประมาท ขาดสติ นะคิดแต่ในทางอกุศลทำบาปอายุมนุษย์ก็ลดน้อยถอยลงเหลือ 80,000 ปี เมื่ออายุของมนุษย์ลดน้อยถอยลงมาเหลือ 80,000 ปีสีอะไรเมตไตรจึงจะมาตรัส นานไหมครับ นานนะฮะ570 ล้านปีเตรียมไว้เลยนะฮะ ฉะนั้นเราอย่าประมาท ถือศีลให้มั่นคงเพื่อจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้น ต่างๆซะนะและอยู่สวรรค์ชั้นต่างๆก็จะได้บำเพ็ญกุศลอย่าประมาท จนกว่าพระศรีอเมตไตรจะมาอุบัติ และเราก็จะได้เป็นสหาชาติกับพระศรีอเมตไตรแล้วก็จะได้ฟังธัมมะ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะอันนี้ก็ การอันใกล้ การอันไกลนอกจากพระศรีอเมตไตรแล้วยังมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปอีกแต่ไม่ใช่กับนี้คนละกับ นะกลับบางกลับก็ว่างจากพระพุทธเจ้าก็มีเรียกกันว่าสุญญกัป กัปไหนไม่ว่างมีพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าอสุญญกัป นั้นต้องไปดูประวัติ กัปข้างหน้าหลังจากโลกใบนี้ถูกทำลายแล้ว สิ้นศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแล้วโลกใบนี้ถูกทำลายแล้ว ก็สร้างกัปใหม่ นะ กัปใหม่จะเป็นสุญญกัปหรืออสุญญกัปต้องไปดูผมไม่ได้ดูมาเลยบอกไม่ได้ เอาเป็นว่า นะการบำเพ็ญบารมีของมหาโพธิสัตว์ ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ แล้วก็มีมากมาย นะ นั่นคือ เรื่องของพระสูตร ทั้งหมด มีอยู่5คัมภีร์ แล้ว5คัมภีร์โดยเฉพาะคัมภีร์สุดท้าย คือ ธรรมบท ขุททกนิกาย มีปลีกย่อยอีก15คัมภีร์ครับ ฉะนั้นก็ใช้อักษรย่อในคัมภีร์ของพระสูตรว่าทีมะสังอังคุนะฮะทีก็คือทีฆนิกายมะคือมัชฌิมนิกาย สังก็คือสังยุตตนิกายอังก็คืออังคุตตรนิกายคุก็คือขุททกนิกาย แม้ตอนบวชพระใหม่ๆเขาบอกว่า เช้าขึ้นมาก่อนได้อรุณต้องเอาผ้าไตรมากอดไว้นะ และก่อนที่จะผ้าไตรนุ่งห่มก็ต้อง ปลุกพระไตรให้ตื่น อาปามาจุปะทีปสังอังคูสังวิทาปุกยปะปลุกพระไตรให้ตื่น <laughs> ก็เป็นอุบายที่ดีนะแต่เพิ่งมากระจ่างนะว่าทีมสังอังคูสังวิทาปุกยปะ <laughs> เป็นหัวใจนะอาปามาจุปะเป็นหัวใจพระสูตรทีมสังอังคุเป็นหัวใจพระวินัยพระ ขออภัย อาปามาจุปะเป็นหัวใจของพระวินัยทีมสังอังคุเป็นหัวใจของพระสูตรสังวิทาปุกยปะเป็นหัวใจของพระอภิธรรม แล้วก็มีบุญนะมีวาสนานะที่ได้มาขุดมาค้นมาลือมาหยิบมาดู นะตกลงพระสูตรมี5คัมภีร์ครับ ต่อไปอภิธรรมปิฎก อภิธรรมปิฎกเป็นอารมณ์ของปัญญา ใครฟังบรรยายอภิธรรมหรืออ่านอภิธรรมแล้วรู้เข้าใจแสดงว่าปัญญาเกิด ฟังแล้วยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจปัญญายังไม่เกิดนั้นคนเรียนพระอภิธรรมนี่สามารถเรียนอย่างต่อเนื่องได้ฟังอย่างต่อเนื่องได้เข้าใจดีแสดงว่ามีปัญญารองรับได้ มีปัญญารองรับได้อภิธรรมเป็นอารมณ์ของผู้มีปัญญาถ้าหากไม่มีปัญญาเรียนไม่ได้ เรียนไม่ได้ อภิธรรมเป็นบทธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพรรษาที่7ครับ มีการปฏิเสธกันเยอะเรื่องอภิธรรมเนี่ยนะ แล้วแต่ ทางเขาเขาเดินทางเราเราเดิน แต่ว่าผมได้ศึกษาแล้วผมปลื้มใจ ว่าชีวิตของผมได้รู้รสชาติของอภิธรรม และเราสามารถเอาอภิธรรมเนี่ยมาชี้ตัดสินใน พระสูตรพระวินัยได้ นะ อ้าวอภิธรรมเป็นหมวดธรรมะขั้นพิเศษประกอบด้วยคัมภีร์7คัมภีร์นั่นคือคัมภีร์สังคณี หรือเรียกกันว่าคัมภีร์นะธรรมสังคณีก็ได้ แสดงถึงแม่บทของธรรมะทั้งหมดลงไว้ที่กุศลอกุศลและอัพยากตา แหมบางคนนี่รังเกียจ อภิธรรมซะมากๆถึงกับตราบาปว่าอภิธรรมเนี่ยเป็นอัปมงคล อภิธรรมเป็นอัปมงคล ดังนั้นอภิธรรมเนี่ยเขามีไว้สวดศพไม่ได้มีไว้เรียน น่าสงสารไหมครับสงสาร แล้วที่จริงแล้วเนี่ยมันสวนทางกันนะฮะ อภิธรรมพระพุทธเจ้าแสดงกับพุทธมารดาและเทวดาอีก จำนวน มากมายถึงแสนโกฏนะฮะ อภิธรรมนะแสดงบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วอภิธรรมไม่ได้แสดงกับคนตาย แสดงกับเทวดาไม่มีใครตายเลยสักองค์นะ แต่พอมาถึงโลกมนุษย์เรา เอาไว้สวดคนตายไม่สามารถหยิบยกเอามาสอนหาว่าอภิธรรมเป็นอัปมงคลว้าวแย่เลยนะ เพราะนั้น เราจะได้ยินคำจำได้แม่นคือกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา บางท่านไม่เคยเรียนอภิธรรมเลยอุตส่าห์แปลไว้ให้ กุศลธรรมาแปลว่ากุศลมีอยู่อกุศลธรรมาแปลว่าอกุศลมีอยู่อัพยากตาธรรมแปลมาแปลว่าธรรมกลางๆมีอยู่โถ ถ้าหากอัพยากตาธรรมาแปลว่าธรรมะที่เป็นกลางๆธรรมะที่เป็นกลางๆก็ต้องเป็นมัชฌิมาธรรมาดิครับใช่หรือเปล่า มัชฌิมานี่แปลว่ากลางนะ อัพยากตานี่ไม่ได้แปลว่ากลางนะ เพราะนั้นผมถึงบอกอะถ้าไปเปิดเจออภิธรรมแปลมีคำแปลว่า อัพยากตาธรรมาแปลว่าธรรมะที่เป็นกลางๆแล้วก็เอาวางไว้อย่าไปซื้อเลยเสียสตางค์เปล่าเพราะมันไม่ใช่ นะเอาให้เข้าใจว่าอัพยากตะนั้นมีความหมาย ละเอียดลุ่มลึกก็คือนอกเหนือจากกุศลธรรมาและอกุศลธรรมาแล้วที่เหลือนอกนั้นเป็นอัพยากตะหมดเลยครับ งั้นธรรมะนี่ ว่าโดย ติกะคือสามหมวดจะมีแค่สาม นะว่าโดยห้าก็มีแค่ห้า เพราะเรื่องของธรรมะนี่แล้วแต่จะแจกนะครับคัมภีร์ที่หนึ่งชื่อว่าธรรมสังคณีรวมธรรมะทั้งหมดไว้เป็นสามติกะ นะเรียกกันว่าธรรมสังคณีครับ คัมภีร์ที่สองชื่อว่าคัมภีร์วิภังค์ วิภังค์คือการ จำแนก เอาธรรมสังคายนี่แหละครับมาจำแนกแจกเป็นขันธ์ เป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เป็นวิญญาณขันธ์ นั่นคือคัมภีร์วิภังค์นะเป็นขันธ์เป็นธาตุเป็นอายตนะ คัมภีร์ธาตุกถาแสดงหมวดของธรรมะโดยความเป็นธาตุ เราเรียกว่าเป็นธาตุ บาลีเรียกว่าธาตุ ธาตุใช่ไหม เราไปซื้อยาก็ต้องเรียกว่ายาธาตุ <laughs> เอาก็เรียกตามบาลีเงา หมอนี่มึนเลยนะ บอกขอซื้อยาธาตุ น้ำแดงก็ได้น้ำขาวก็ได้ <laughs> เอา ภาษาไทยก็ยาธาตุไปเลย เรียกว่ายาธาตุบาลีเรียกว่าธาตุนะฮะ ธาตุกถาอย่าไปอ่านว่าคัมภีร์ธาตุกถาผิดนะฮะ ต้องอ่านว่าคัมภีร์ธาตุกถาจึงจะถูก ดังนั้นเวลาซื้อยาจะไปบอกว่าขอซื้อยาธาตุไม่ได้นะผิดนะครับต้องซื้อบอกเขาว่าซื้อยาธาตุ นี่ครับเอาคัมภีร์ธาตุกถาก็คือจำแนกหมวดธรรมะโดยความเป็นธาตุหมด ดังนั้นอย่างเราเนี่ยว่าโดยความเป็นขันธ์ก็คือขันธ์ว่าความโดยเป็นธาตุก็เป็นธาตุว่าโดยความเป็นอายตนะก็เป็นอายตนะ ว่าโดยความเป็นอินทรีย์ก็เป็นอินทรีย์หมดทั้งตัวเลยครับ นี่คือเรื่องของวิภังค์ <laughs> ถูกต้องครับนะการจำแนกหมวดธรรมะ ดังนั้นอภิธรรมที่เป็นอารมณ์ของปัญญามีถึง7คัมภีร์นะ คัมภีร์ปุคคลบัญญัติเป็นคัมภีร์ที่4แสดงถึงบัญญัติธรรมะ6ประการ นะไม่ได้เรียนปรมัตถ์อย่างนี้เรียนบัญญัติด้วยถ้าไม่เรียนบัญญัติก็สื่อสารกันไม่ได้เรียกคนเรียกสัตว์นั้นเรียกโดยความเป็นบัญญัติเรียกอรหันต์เรียกโสดาเรียกสกทาคาเรียกอนาคาเรียก บุคคลต่างๆดังนั้นบัญญัติธรรมะนี่มี6นะมี6ประการ ก็ต้องเรียนนะในคัมภีร์ปุคคลบัญญัติ นะก็ไม่ต้องรอแล้วครับพอเข้าใจอยากจะรู้บัญญัตินี่มันเป็นยังไงยังไงไปหยิบคัมภีร์ปุคคลบัญญัติมานั่งอ่านได้ แล้วจะได้รู้ว่าทำไมเรียกว่าขันธ์ทำไมเรียกว่าอายตนะทำไมเรียกว่าธาตุทำไมเรียกว่าอินทรีย์ทำไมเรียกกันว่าโสดาสกทาอันนี้เป็นบัญญัติหมดแต่เป็นบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ และมีความหมาย โสดาอย่างเงี้ย เพราะเข้าถึงอริยมรรคเป็นครั้งแรกโสตะโสตานี่แปลว่าครั้งแรก นั้นผมบรรยายธัมมะมีคนแต่งชุดมอห่ม มันนั่งหลับตาฟังนะฮะ พอฟังไปอาจารย์เป็นโสดาบันนี่ ผมตกใจนะ ลืมตาบอกอาจารย์เป็นโสดาบันผมก็บอกโสดายังไม่ได้ได้แค่โซดา <laughs> โซดาแล้วก็พอไหวนะใช่ไหมโสดาเนี่ยไม่ได้แม่ขยันพยากรณ์ชาวบ้านก็ คัมภีร์คาถาวัตถุ คัมภีร์ที่5ครับ นะ กถาเนี่ยแปลว่าถ้อยคำวัตถุที่กล่าวถึงจะเรียกว่าคัมภีร์คาถาวัตถุแสดงถึงคำถามคำตอบมีทั้งหมด219หัวข้อ ถือเป็นหลักในการตัดสินธรรมวินัย ในการตัดสินธรรมวินัยบางอย่างไม่ชัดเจนไม่เข้าใจไม่แน่ใจต้องไปดูในคัมภีร์คาถาวัตถุครับ นะวินิจฉัยไว้อย่างละเอียดเลย คัมภีร์ยมกะ หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าคัมภีร์ยมก นะยมกเรียกตามภาษาไทยยมกะเรียกตามภาษาบาลี เหมือนคำว่าธาตุเรียกตามภาษาบาลีเรียกธาตุเรียกตามภาษาไทย นะภาษาไทยนี่ต้องดึงหลายๆอย่างมาช่วยกัน จึงเป็นไทยขึ้นมาได้นะฮะ ก็มีคำถามคำตอบเป็นคู่คู่และสุดท้ายคือคัมภีร์ปัฏฐานหรือเรียกกันอย่างเต็มภูมิก็คือคัมภีร์มหาปัฏฐาน อาปามจุปะ ปะก็คือปัฏฐานนะครับแสดงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกันกับชีวิตซึ่งมีอยู่ทั้งหมด24ปัจจัย ใครเรียนใครรู้ใครแตกฉาน24ปัจจัยก็ปฏิเสธการเวียนว่ายการตายการเกิดไม่ได้ รวมถึงบางคนก็ถามผม ว่าคนเราเนี่ยตายเกิดตายปุ๊บเกิดปั๊บจริงหรือ เอาคำสอนนี้มาจากไหน โอ้ถามน่ากลัวนะฮะ แสดงว่าไม่ยอมรับ แต่อยากจะรู้ว่าเอามาจากไหนมาสอน เอามาจากไหนมาสอน และมันอยู่ในเล่มไหนหน้าที่เท่าไหร่โอ้โหขนาดนั้นนะ ผมเลยสวนง่ายๆเลยนะฮะสวนง่ายๆนะฮะคุณอ่านพระไตรปิฎกให้จบ แล้วถ้าคุณหาไม่เจอค่อยถามผม แสบไหมฮะ เอ้า มันง่ายเกินไปเนี่ยฮะต่อไปคุณอยากจะรู้อาจารย์ไอ้ที่อาจารย์พูดกี้มันอยู่หน้าไหนของเล่มพระไตรปิฎก ผมก็ต้องบอกคุณอ่านให้จบถ้าไม่จบแล้วค่อยถามผมแล้วผมจะบอกมันอยู่หน้าไหน ดีไหมฮะ และเงียบไปนะไม่มีถามมาเลยสักคนนึงฮะ ต้องเล่นแบบนี้พวกร้อนวิชาเนี่ย พวกร้อนวิชาต้องเล่นคุณอ่านให้จบ ถ้าคุณไม่เจอแสดงคุณไม่ได้อ่านใช่ว่าฮะเพราะมันมีอยู่ มันมีอยู่ แม้ตายปุ๊บเกิดปั๊บก็มีอยู่ สำหรับเรารักกัน ถ้าอยากจะรู้มีอยู่ในคัมภีร์มหาปัฏฐานครับ อ่านให้จบ เรารักกันนะเนาะไม่ต้องถึงพระไตรปิฎกเอาบอกคัมภีร์เลย <laughs> อ่านให้จบแล้วก็จะได้รู้ว่าโอ้ <laughs> ถึงขนาดนี้เชียวนะ อ้าวตกลงนะครับ อภิธรรมมี7คัมภีร์ นะมีอักษรย่อว่าสังวิทาปุกะยปะสังก็คือสังคณี วิก็คือวิพังทาก็คือธาตุกถาปุก็คือปุคคลบัญญัติ กะก็คือ กถาวัตถุ ยะก็คือยามกะ ปะก็คือปัฏฐานทั้ง7คัมภีร์นี้ ถ้าหากใครเรียนได้จบครบทั้ง7คัมภีร์ สวรรค์เปิดรับนรกปิดทันทีไม่ต้อนรับ นรกไม่ต้อนรับคนที่เรียนจบคัมภีร์อภิธรรม7คัมภีร์ครับ เพราะอะไรครับ เพราะจิตของผู้ที่แนบแน่นอยู่กับอารมณ์ของปัญญาตลอด ไม่มีโมหะเข้าอาศัย สวรรค์เปิดต้อนรับเพียงอย่างเดียว ส่วนอบายภูมิปิดไม่ต้อนรับครับ นะยกเว้นอยากจะไปเยี่ยม <laughs> อาจจะต้อนรับ <laughs> มีไหมครับคนอยากไปเยี่ยมนรก พระมหาโมคคัลลานะเนี่ย คิดสงสารสัตว์นรกอาศัยกรุณาจึงเข้าอภิญญาลงไปเยี่ยม พระมาลัยมีอภิญญาเหมือนกับพระมหาโมคคัลลานะสงสารสัตว์นรกก็ไปเยี่ยม เพราะการไปของพระมาลัยหรือพระ โมคคัลลานะ นะผู้มีบุญมากไฟในนรกดับ สัตว์นรกได้สติจำชาติได้จำญาติตนเองได้ก็ สั่งมาถามญาติให้บอกญาติว่าอย่าทำบาปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นแหละฮะวันเวลาที่พระ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณเผอิญกลิ่นลำดวนและท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์